สวัสดีตอนตี 3ทางนี้หิวมากทางนั้นทำอะไรอยู่ แต่ทางฉันน่ะจิ้มปุ๊บก็ได้กินปั๊บไม่ต้องใช้หม้อสักใบเลย และนี่คือเครื่องกรองน้ำที่เหมาะสำหรับชาวหอหรือคอนโดอย่างเรามาก คือแค่เสียบปลั๊กเราก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องเรียกช่างหรือว่าเจาะอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้น ส่วนหน้าตาก็มินิมอลคุมโทน ตัวเครื่องใช้ระบบกรองแบบ All in One RO กรองได้หมดทั้งสารตะกั่วละลายน้ำยาฆ่าแมลงคลอรีนหรือเคมี ส่วนไวรัสกับแบคทีเรียก็แทบจะไม่เหลือเพราะว่ากรองออกได้สูงถึง 99.99% การใช้งานก็ง่ายข้างหลังเขาจะเป็นถังใส่น้ำ เห็นตัวน้องไซส์แค่เนี้ยแต่ถังน้ำที่เขาให้มานี่ใส่ได้ถึง 4 ลิตรเลย และแค่ปิดฝาก็ใช้งานได้แล้ว เราปล่อยน้ำแบบเลือกปริมาณได้ด้วยนะ เวลาจะเอาน้ำไปชงอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่ต้องตวงเลย นอกจากนั้นยังจิ้มกดน้ำร้อนได้เลยด้วย ปรับอุณหภูมิได้ตั้ง 4 ระดับ แล้วร้อนไวใน 3 วินาทีเลยนะ ตอนเช้าๆจะชงชาหรือกาแฟกินก็ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแล้ว แล้วตัวเครื่องเนี่ย Philips เขารับประกันให้ 2 ปีจ้ะ แต่ย้ำเลยว่าไม่เกี่ยวกับไส้กรองนะ คือถ้าเป็นปกติฉันอาจจะทำสิ่งนี้หาย แต่เขาคิดมาให้แล้วแปะติดมาเลย จบปัญหาแบกน้ำขึ้นห้องอย่างคนสู้ชีวิตได้แล้วจ้ะ ใครเล็งจะซื้อเครื่องกรองน้ำอยู่ฉันแนะนำไปตามรอยกันได้เลยจ้ะ ฉันแปะพิกัดร้านไว้ให้แล้วที่เดิมเลย